อ่าครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง อ่าใครที่ไม่เคยมานะครับ โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์นะครับ หรือว่าโรงพยาบาลวัดไร่ขิงนะครับ ที่ศูนย์ตาปลอมนะครับ จะอยู่ชั้นสาม ตึกเก่าสี่ชั้นนะครับ จะอยู่ชั้นสามนะครับนี่ครับ นี่จะมีห้องห้องตรวจ ห้องทำสีอยู่ ริมฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ อาคารตึก ตึกใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ครับ ตึก ตึกที่มา เอาใบคิวใบนัดเอาคิวนะครับ ตึกนี้ครับ ตึกข้างหน้าเลยครับ ข้างหน้าตึกใหญ่นะครับ ก็มีที่จอดรถ กว้างครับกว้าง ที่จอดรถเยอะครับ ไม่เหมือนกับไอ โรงพยาบาลมหาราชนะครับ <laughs> โรงพยาบาลมหาราชนี่ที่จอดรถไม่มีนะครับ ต้องได้เช่าครับ ต้องได้เสียค่าเช่า ที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ที่จอดรถฟรีครับ จอดได้ทั้งคืน <laughs> จอดอยู่สามวันก็ได้ครับนี่ นี่ครับ วัดก็อยู่ใกล้ๆครับ เดินไปก็ได้วัดไร่ขิงนี่ครับนี่ เห็น หลังคาอยู่นะครับ เดินไปก็ถึงครับ ก็ไปอาบน้ำ ที่วัดก็ได้ นอนที่วัดก็ได้ครับ มี กระบะ มีเต็นท์นะ กลางท้ายกระบะนอนได้ครับ อยู่ลานวัด มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ นะครับ กว้างครับ อยู่อยู่วัดครับ หน้าวัดครับ นี่ก็ บรรยากาศโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ครับ ใครที่มารักษาตานะครับ ต้อกระจกต้อหิน หรือว่าทำตา ตาปลอม ก็มีมาขอ ทำขอมูลนิธินะครับ มีมูลนิธิช่วยเหลือนะครับ มีมูลนิธิของหลวงปู่ศิลาของเราด้วยนะครับ ที่ผมเคยลงไปนะครับ มูลนิธิหลวงปู่ศิลา มีมูลนิธิแม่ชี อีกนะครับ ในก่อนก็จะมีโครงการสามร้อยดวงก็หมดไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่พอนะครับ ไม่พอเยอะมากครับ ใครไม่มาดูไม่รู้หรอกครับ คนที่มารักษาตาเยอะมากครับ มาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ไม่เว้นวันครับ บางวันก็ จะทำทีละสามครับ ทีละสามนี่ต้องรอคิว เกือบปีเลยนะครับเนี่ย <laughs> คิดดูนะครับ ครับใครไม่เคยมา ใครไม่รู้จักก็สอบถามสอบถามได้ครับ ระเบียบอะไรอะไรยังไง ก็โทรมาสอบถามได้ นะครับ นี่ก็จะไปบอกคน ที่บ้าน คนที่บ้านอยู่ โศกแก้งเสียมาก็มีอยู่นะครับ มีคนหนึ่งเห็นคนหนึ่งนะครับแก ไม่มีตานะครับแกคงไม่รู้แล้วกลับไปบอกแกนะครับ บอกแกให้มาทำ นะครับมาขอมีโครงการ ถ้าเสียเงินเองก็ห้าพันถึงหกพันนะครับเนี่ย นี่ครับแต่ละดวงนะครับ นี่มีมูลนิธิ หลวงปู่ออกให้ แล้วก็มีมูลนิธิแม่ชีมีมูลนิธิมีมีมีหลายนะครับมีหน่วยงานครับมี มีกองทุนก็มีครับกองทุนก็มีแต่ต้องมามาปรึกษามาขอครับมาทำเรื่องก่อนนะครับ ใช่มาแล้วได้ได้เลยนะครับมาแล้วก็ต้อง รอคิวรอตรวจอะไรก่อนนะครับ เป็นปีนะครับถึงจะได้ดวงหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าทำใหม่กำหนดการก็สามวัน วันพิมพ์วันรองก็สามวันพอดีครับก็ต้องมาพักที่นี่สามวันนะครับ สามวันพักสามวันก็ เสร็จครับ จะนอนอยู่ มาตอน จะนอนจะนอนนอนสองคืนครับต้องไปนอนห้องพักหลายวันใครถ้าใครไม่พักก็ มีเต็นท์มาอย่างที่บอกนะครับนอนท้ายรถได้ นะครับ ท้ายรถได้แต่หน้าร้อนนี่นอนไม่ได้เลยครับมันร้อนมากนะครับหน้าร้อน นะครับต้องมีพัดลมครับ หน้าหนาวพอว่าครับหน้าหนาวนอนในรถได้แต่หน้าร้อนนี่หมดสิทธิ์ครับนอนในรถครับ ถ้าไม่ติดติดเครื่องรถนอนนอนไม่ได้ครับยังไงก็นอนไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าลองแล้วครับเปิดกระจกหมดเลยนอนเลยก็ยังไม่ได้ครับมันร้อนมากครับ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยโอเคครับ หน้าร้อนต้องนอนท้ายกระบะเปิดท้ายกระบะโล่งๆเลยครับ แล้วก็เต็นท์ต้องเป็น เต็นท์มุ้งครับยุงครับ <laughs> แนะนำครับใครที่มา ก็มีห้องพักรายวันวันละสี่ร้อยครับสี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อยครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่คนป่วยวันนี้วันนี้เยอะมากครับวันนี้เป็นสิบเลยครับมาวันนี้ เด็กๆก็มีนะครับเด็กเยอะครับเด็กเห็นทุกวันละมาทุกวันเลยครับเด็ก เด็กนี่จะเยอะมาก เด็ก บางคน ต้องได้ผ่าตัดก่อนครับผ่าตัดใส่ลูกแก้วบางคนก็ทำไม่ได้ครับเด็กเด็กมันร้องครับต้องรอให้เด็กโตก่อนครับ บางคนมามาปรึกษาเห็นมาปรึกษาอยู่นะครับ เด็ก ต้อง อยู่อนุบาลต้องทำไม่ได้ครับต้องรอ ขึ้นปสองปสาม <laughs> เด็กมีความอดทน ดูแลตัวเองได้นะครับหมอถึงจะทำให้นะครับถ้าเด็ก รู้รู้เรื่องก็ทำได้ครับ เด็กมีเยอะครับเห็นเยอะครับ เด็กนะครับไม่รู้เป็นอะไรกันมานะครับมาทำตาปลอมเยอะเด็กครับ นี่บรรยากาศครับรถ รถตอน อยู่อยู่นี่อยู่ลานข้างหน้านี่ กลางคืนก็มีจอดเนี่ยครับมีจอด จะล้นออกไปนู่นครับ อันนี้ก็บ่ายโมงเริ่ม เริ่ม เริ่มว่างแล้วครับอยู่ข้างนอกครับข้างนอกนู่น ราคาสีส้มๆหลอดจอดเต็มเลยครับเมื่อเช้า นี่ครับก็มีเสร็จกลับกลับบ้านกันไปแล้วก็ เริ่มเห็นรถว่างๆแล้วครับ นี่ครับ อยู่ ใกล้ๆวัดไร่ขิงใกล้ๆกับแม่น้ำท่าจีนครับแม่น้ำท่าจีนก็อยู่หลังวัดไร่ขิงไปนี่ครับ ก็ถึงแม่น้ำท่าจีนแล้ว ครับ แม่น้ำท่าจีน ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อะไรก็ โทรมาสอบถามคุณหมอได้ครับ มีเบอร์โทร เดี๋ยว จะใส่เบอร์โทรให้นะครับ ไว้ ในคอมเมนต์ เข้าเข้าไปดูในคอมเมนต์ได้ครับ โทรมาปรึกษาคุณหมอนะครับ เบอร์เบอร์โทรที่ศูนย์ ตานะครับ เจ้าหน้าที่ ครับผม